สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้จะพาน้องจำปาไปหาหมอ ตัดไหมนะคะ ส่วนพี่มีบุญรำคาญน้องนะคะ รำคาญน้องขี้เล่นเพราะว่ามีบุญนั้นเขาอยากนอน เขาเที่ยวทั้งคืนแล้วเนาะ รำคาญน้องจำปา จะเอาไปได้ไหมเนาะจะเอาไปทั้งสอง เอาน้องจำปาแล้วก็มีบุญไปฉีดยาวัคซีนนะคะ มีบุญกับจำปานะคะ จะพาน้องไปหาหมอนะคะฉีด วัคซีนนะคะเนาะ มีบุญกับจำปานะคะ ไปด้วยกันนะลูกนะ ไปฉีดวัคซีน กันอะไรนะพิษสุนัขบ้าเนาะ ไปด้วยกันนะลูกนะ จำปาเคยไปแล้วนะคะ ไม่ร้องนะลูกนะ แรกๆนะก็จะร้องอยู่ ไม่ร้องนะจำปานะจำปาน้อยมีบุญด้วยไป ขึ้นรถกัน อึบ วันนี้เราจะเดินทางไปหาหมอนะคะ ครบกำหนดนะคะ ครบกำหนดแล้วนะคะ นี่ โอ้สองพี่น้องอยู่ด้วยกันนะลูก ถึงแล้วนะคะจำปาไม่ร้องเลยนะคะ เพราะว่าพี่มีบุญมาด้วยนี่ไงพี่มีบุญหลับปุ๋ยเลย แต่น้องจำปานี่จะร้องอยู่นิดนึง <laughs> ต้องเอาผ้ามัดไว้แบบนี้นะคะเนาะ เผื่อน้องเขาจะดิ้น เอ้า นี่น้องมีบุญกับน้องจำปา ไม่งอแงเลยนะถึงแล้วลูกเอ้ยนี่ถึงแล้วนะ เสร็จแล้วกลับบ้านกันนะเก่งจังเลยฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ฉีดวัคซีนแล้วเสร็จแล้วกลับบ้านกันเนาะไป ขึ้นรถ นี่ อึ๊บ แล้วก็จะเอาผ้าขาวม้ามัดไว้เนาะ นั่นไงจำปามีบุญ เสร็จแล้วแป๊บเดียวฉีดวัคซีนกันสุนัขบ้าแล้วนะคะ คุณหมอบอกว่าฉีดปีละครั้ง จำปาน้อย ก็จะมัดคล้องสายกระเป๋าไว้นะคะเนาะ เผื่อน้องเขาจะได้ หายใจสะดวกนะคะ เผื่อน้องเขาดิ้นด้วยเนาะ กลัวเขาตกใจเสียงรถ มารอบก่อนนั้นสวยๆนะคะแต่มารอบนี้เหี่ยวนะคะเนื่องจากว่า น่าจะน้ำไม่ถึงเนาะ รดน้ำไม่ถึงนะคะก็เลยเหี่ยวนะคะ โอ้ดอกสีขาวดอกสีนี้สวยนะนี่ สวยมากเลย โอ้ต้นมันเป็นแบบนี้ ดินมันไม่ค่อยงามนะถ้าดินงามก็จะต้นสูง นี่ มันก็ออกดอกสวยนะ แต่ว่ามันเหี่ยวแล้ว นี่นะคะ เห็นดอกมันสวยนะคะ ก็เลยขอซื้อเมล็ดพันธุ์มันเลยนะคะ นี่เขาก็จะขายแบบนี้นะคะ20 บาทนะคะ
20อันนี้ก็ได้หลายอยู่ดอก ถุง ถุงใหญ่เนาะ คนกันนั้นอยู่ เจ้าของเขาจะไปที่ไหนก็บ่ได้ว่าสอนปานใดดอก
ช้อนละ20 บาทนะคะ
อ้าวหิวไปแล้ว
จ้า
ห้าช้อนเนาะค่อย
จ้า ซื้อ100เอาไปหว่านดูก่อนถ้ามันออกดีก็จะมาซื้อใหม่เนอะ
จ้า ค่อยสิแถมให้
โอ้ ขอบคุณค่ะ เสื้อถุงเลือดนี่ก็ได้
ตอนนั้นเด็กเนาะ เฮ้ยนั้นดอกก็แทนไปด้วย คอยให้ขานปุ๊ซื้อๆปีนี้นะ
จ้า นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้แล้วนะคะ เราจะไปปลูกดู ป้าสามาถึงแล้วนะคะ ฝากป้าสาซื้อข้าวโพด
ข้าวโพดนี่แหละไปซื้อสดๆจากสวนเลย
โอ้ สดๆจากสวนเลยบ่
ถุงละ 20 บาทแต่เอามาเพื่อถุงหนึ่งเพื่อใครจะเอา
จ้า คันบ่มีไผเอาข่อยก็สิเอาหมดนี่แหละ
เจ้าเอาหมดก็ได้ โอ้ยเนาะคนละ20 บาท
เนาะได้หลายเนาะ
โอ้ยหลายแล้ว
ต้มนั่นแหล้ว
นึ่งก็ได้
นึ่งเอาเนาะ
นึ่งมันหวานเด้
เออนึ่งเอามันจะหวานนี่
มันสด
20 บาท ภาษามาน่ะฝนตกห้ามบ่
ก็ตกอยู่แต่ว่าบ่แห้ง
ข่อยน่ะออกไปจากองค์ปู่นี่แหละฝนตกห้ามโอ้ยข่อยว่าไปฮอดอัน ตกจนเปียกไหมข่อยว่าไปฮอดอัน้
โอ
บ้านสรศรีข่อยสิพักอยู่กระท่อมดอกข่อยไปฮอดกระท่อมพัด
บ่มี
มันตกแล้วนะมันตกแล้วแล้วมันเลยเศร้านะ
บ่ ข่อยมานี้อยู่มาฮอดนี่ฟ้าจำปาดงมานี่ทางเปียก
เออ
ทางพุ่นปอแปะปอแปะอยู่แต่ว่าหม้อฮอดนี่ทางเปียกเอ้าทางนี้ฝนตกแห้งแต่ข่อยว่า
โอ้ยข่อยว่าโอ้ยไปบ่ได้แล้วเปียกแบบนี้เสือแมวก็ <laughs> แมวก็เปียกอ่องเอวเอวอยู่โอ้ยว่า
เอาแมวไปนำบ่เดี๋ยวนี้
เออพามันไปตัดไหม
บ่ย
ทำหมันแล้วก็พาไปตัดไห้มแล้วก็เอาไปฉีดวัคซีนด้วย
โอ อืม
นี่
เอ้า
ไปเลย <laughs> เอา
<laughs> คุณน่ะ
ก็เลยว่า
อยู่ในกระเป๋าอย่างดีพี่น้องคุณน่ะ
กำลังว่าสิอันนั้นกำลังว่าสิคันมันบ่หยุดตกสิจอดอยู่บ้านสรศรีอยู่ศาลาหั่นล่ะข่อยว่า
เอ อ เออโอ้
แล้ว
ย
พอดีฝนหยุดตกสิแล้วโอ้ย
ได้การเลยติ
วุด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 จะนี่น่ะ
หนาว
หนาวหั่นแหล้ว
เนาะอากาศหนาว
อืมหนาวแท้
ไปลูกถึงแล้วถึงแล้ว เอาแพร่มัดไว้ยันมันอัน
เออ
ยันมันติง
ได้ย่านแต่มอเตอร์ไซค์แบบนี้แล้วมันมีหม่องว่างไหม
เออ
ถ้ามอเตอร์ไซค์แบบข่อยก็บ่ได้แล้วพอแห้งแล้ว
แม่นั่นแหละได้พายเอาแล้ว
เอ้ยมองหน้าพร้อมกันด้วย
อ้าวออกมาออกมา
ถึงแล้วลูกนี่สองพี่น้อง
ออกมาออกมา
ถึงแล้วลูกถึงแล้วไม่ต้องงง
กระโดดเลย
เขาพาไปไสสิว่าล่ะติ
เออ
เออตัวแม่ทั้งสองบ่
ชึบ ตัวผู้อันนั้นตัวเมีย
บ่โอ้อันนี้บ่มีบุญน่ะ
อันนี้มีบุญอันนั้นจำปา
อุ้ยใหญ่แท้มีบุญเนาะ
อ่ะ จำปาอย่างงงมานี่ลูกใหญ่แล้วอุ่น
เมาอีกแล้ว
เออ มีบุญใหญ่นี่ที่ซ้ำแขนนี่ติ
น้อย เออเพียวอจะลดน่ะ
เพื่อคนสิออกมา
จำปานี่ก็เขามาทิมอยู่นี่หน้าองค์ปู่นี่น้อยคือเดียวแล้วซ้ำเดียวก็มีบุญละ
แต่น้อยกว่านะ
เออเล็กกว่าให้อยู่3
อืม
มื้อ3 คืนจนตาบวมจนตาเป๊ะเออให้คือเด็กน้อยนี่ละ
มีแต่คนเอามาถิ่มติ เออ
ให้
ให้ตัวมันหิวเนาะ
เออมันหิวนมแล้วเขาให้นะให้แบบเห็นไหมอันนั้นก็ฮ้องเฮ้าเฮ้าเฮ้าผู้ใดทั้งให้
จนบ่มีเสียงละติ
อืม ให้จนว่าค่อยจนว่ามันละมีรอด
อืม
ข้ามันไม่ได้กินนมได้
เออ
เอานมให้มันกินนะมันไม่กินมันก็กินอาหารอันซองละอาหารเป๊ะละ
อืม อืมเอิ้นเอาขนมให้อีกทีซื้อให้
โอ้ยถึงแล้วองค์ปู่เอ้ยคิดว่าจะเปียกฝนคิดว่าฝนจะตกหนัก
เอาหมากพลูกันเลยไปทำของหวาน
คิดว่าจะไปไม่ได้ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะบรรยากาศดีดี
โอ้กลับมามีบุญก็
บ่ว่าแต่ดีแหละหนาวพร้อม
เออหนาวอีหลี
ฝนตกเนาะฝนตกเป็นหย่อมเป็นหย่อมเด้อพี่น้องตกเป็นที่
ตกเป็นยอมผู้ตกไปจนฮอดบ้านม่วงผู้ใดแต่ว่ามันตกมาก่อนแล้วนะมันก็เลยหยุด
เออ
มัน
ตกก่อนไปติ
เออมันฝนตกแลนน่ะนะมันแลนมาพี่นะ
เออ ป้าดาก็พาแมวไปตัดไหมนะคะ
จำปาเอ้ยฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วทั้งพี่ทั้งน้อง มา เราจะเอาดอกไม้มาพิสูจน์นะคะว่ามันจะออกหรือเปล่านะคะ โรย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  เมื่อได้เม็ดดอกไม้มาแล้วเราก็เอามาโรยโรยนะคะ โรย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 ลองดูสิ โรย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  อุ้ยมีเห็ดออกด้วย ว่าไงคะจำปา ว่าจังไดลูก โรยเพื่อความสวยงาม ถ้าโรยเยอะมันก็จะออกงามเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ